ปาฏิหาริย์รอดตายภาวนาสั้นๆสองคำนี้ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
ท่านผู้ฟังครับท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรแห่งวัดถ้ำขามสกลนครเคยเล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่าศิษย์คนหนึ่งของท่านมีความทุกข์ใจมากเพราะถูกขอยืมเงินไป สองแสนบาทซึ่งในเวลากว่ายี่สิบปีมาแล้วนับว่าจำนวนมากสัญญาว่าจะใช้คืนเมื่อนั้นเมื่อนี้แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืนจำเป็นต้องใช้ไปขอคืนก็ปฏิเสธบิดพริ้วต่างๆนานาเจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้จริงๆแต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ได้อ้อนวอนขอให้ท่านพระอาจารย์ช่วยภาวนาให้ได้เงินคืนเพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆไม่ได้คืนต้องแย่แน่ๆท่านอาจารย์ท่านได้เล่าว่าท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอกนอกจากจะบอกให้วิธีช่วยตัวเองทำเองตามท่านบอกแล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่และท่านก็บอกวิธีให้เขาเขาก็ทำตามและเขาก็ได้เงินคืนตามจำนวนที่ให้ยืมไป วิธีที่ท่านอาจารย์ฟั่นบอกลูกศิษย์เพื่อให้ได้เงินคืนก็คือทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระให้อธิษฐานจิตขอให้ลูกหนี้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิดอธิษฐานจิตให้แน่วแน่แล้วก็หยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาดไปเพ่งจิตไปตามคำภาวนาพุทโธพุทโธ พุทโธนั่นเองให้ภาวนาไปเรื่อยๆจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่จิตของเขาจะรวมได้เมื่อไร ก็เมื่อนั้นจะได้เงินคืนตามจำนวนที่เขาขอยืมไปท่านอาจารย์เล่าว่าวันสองวันเท่านั้นแหละศิษย์ของท่านก็ทำสำเร็จเขามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขและเล่าให้ท่านฟังว่าเขาได้เงินคืนทั้งสองแสนบาทที่ยืมไป อย่างครบถ้วนหลังจากทำตามที่อาจารย์สอนลูกศิษย์ท่านนั้นเล่าว่าเมื่อเขาอธิษฐานเสร็จแล้วก็หยุดคิดถึงเงินหยุดคิดถึงคำอธิษฐานตั้งใจภาวนาพุทโธ พุทโธ ไปเรื่อยๆเท่านั้นจนกระทั่งวันที่สองหรือวันที่สามต่อมาจิตก็สงบเกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วนไม่บิดพลิ้วอีกต่อไป เขาก็ได้ใช้เงินนั้นอย่างสบายใจไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใส เมื่อสอนศิษย์ต่อไปว่าให้พากันช่วยตัวเองด้วยวิธีง่ายๆที่ท่านแนะนำเถิดจะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกต่อไป มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับอานุภาพของการภาวนาพุทโธเป็นบทภาวนาที่นิยมกันมากในประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันแม้ในความเป็นจริงแล้วจะไม่ได้ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตามเพราะการภาวนาแล้วก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมายเช่นทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิหรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆบางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้ตายนักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ก็ไม่ทิ้งภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้จิตใจ ยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ตลอดเวลาแม้ตายไป ก็ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธทั่วไปจึงนิยมใช้ภาวนาพุทโธ ในโอกาสต่างๆของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตายเพื่อให้จิตมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นสมาธิไม่เศร้าหมองอานุภาพของพุทโธนั้นหลวงปู่มั่นเล่าว่ามีภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่งมรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างรุนแรงท่านภาวนาพุทโธพุทโธแม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่หลวงปู่มั่นตามดูจิตของภิกษุรูปนั้นทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าว่าก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนถือเป็นพุทธานุสติเวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามชอบใจถ้าเวลาอื่นไม่มีก็นอนอย่าลืมถ้าศีรษะถึงหมอนภาวนาพุทโธทันทีนึกภาพถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบใจ ว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า เวลาภาวนาอาจจะภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกถึงพุทธ หายใจออกนึกถึงโธ สักสองสามครั้งก็ได้ตามความพอใจมากหรือน้อย แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วภาวนาพุทโธอีก ทำอย่างนี้ทุกวันจนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำวันนั้นรำคาญ ต้องทำเป็นอารมณ์ชิน อย่างนี้ถือว่าทรงญาณในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาดมันจะบกพร่องบ้าง ก็ยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์อย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ